ฮ่าฮ่า สวัสดีครับกระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศดายุนาคทอง หรือที่รู้จักกันในนามซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย เจ้าของ YouTube Account ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนะครับ คอร์สอบรมสัมมนานะครับ มหัศจรรย์ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งกับกระผมซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนะครับ รุ่นถัดจากนี้ไปคือวันที่ 18 พฤษภาคม และวันที่ 25 พฤษภาคม นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดแล้วสมัครเรียนได้ นะครับ รับรองว่าท่านจะได้ความรู้กลับไปอย่างเต็มเปี่ยมนะครับ สามารถเอาไปใช้ดูคน ไม่ว่าจะเป็นการดูคนในชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่ดูคนเพื่อเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาเกี่ยวเรื่องของงาน หรือการคัดบุคลากรได้เลย นะครับ ผมจะสอนให้โดยละเอียดตั้งแต่อวัยวะต่างๆบนใบหน้า วังที่สำคัญต่างๆบนใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นวังแห่งความสำเร็จ วังเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ฐานะ วังเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครอง วังเกี่ยวเรื่องสุขภาพต่างๆ สอนวันที่ 18 พฤษภาและ 25 พฤษภา นะครับ สถานที่ก็สำนักมังกรทองลาดพร้าว 130 ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Line ID 0949966966 อีกครั้งนะครับ 0949966966 หรือท่านใดนะครับ ติดตามซินแสหมิงมาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทางเพจ หรือทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ซึ่งก็มีชื่อเดียว Account เดียวคือซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย นะครับ ท่านสามารถที่จะสอบถามไป ตรงโซเชียลนั้นก็ได้ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่มีความสนใจนะครับ ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งในคอร์สถัดจากนี้ไปคือวันที่ 18 พฤษภาและวันที่ 25 พฤษภานะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย แล้วก็สมัครกันได้เลย นะครับ รุ่นหลังจากนี้ไปนะครับ สนุกแน่นอนนะครับ เราสอนกันอย่างละเอียด แล้วก็ผมสอนลูกศิษย์จบไปแล้วหลายรุ่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นที่สำนักมังกรทองของผมเอง แล้วก็บรรยายตามสถานที่ขององค์กรข้างนอก นะครับรับรองว่าท่านได้เรียนไปแล้วสามารถจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ทันที เพราะศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งเป็นอมตะวิธีในการรู้จักคน นะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดนะครับทาง Line ID ได้เลย เดี๋ยวแอดมินเขาจะแจ้งรายละเอียดให้ แล้วก็สามารถจะสมัครเรียนได้เลยนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ